สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งไอ้ระบบน้ำของสวนแห่งนี้นะครับ ของสวนลุงป้อเนาะเพิ่นได้ปรับปรุงระบบน้ำใหม่นะครับพี่น้อง ที่เห็นไหลบึ้มๆอยู่นี่นะครับนี่ เนี่ยไหลจากๆอยู่นี่นะครับ ตามล่างนี่ละนะครับพี่น้องนี่ มาจากไสสูบแบบไรนะครับลักษณะนี้สูบเบิดมือก็ได้ นี่พี่น้องนี่ น้ำแห้งบ่นะครับ แล้วไปเบิ่งแรงที่มาของน้ำนี่พี่น้องตามท่อไปเลยนะครับ ตามท่อที่น้ำไหลนี่แหละไปเลยมันจะมาจากไส ตามมาพี่น้องตามมานะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมารีวิว นี่นะครับเนี่ยท่อน้อยๆนะอันนี้อันใหญ่ๆนี่พ่อแม่นนะครับมันจะมานี่นะครับพี่น้องนี่ มานี่ มานี่ขึ้นมานี่ นะครับ นะลอดทางมานี่นะครับไปนี้ มาจากทางไงนี่วะ กระบอกแม่นนะครับบ่ได้มาจากทางไงครับพี่น้อง ทางไงนี่ปิดนะครับปิด ลงมาจากทางไงนี่ปิดแต่ว่ามันมาจากนี่บ่นี่ มานี่นะครับ มานี่เนาะพี่ ตามมาเลยพี่น้องนะครับมันมาจากไส ตามไปเรื่อยๆนะครับระบบน้ำสวนของลุงป้อเนาะโค้งน้องนาลุงป้อ นะครับพี่น้อง โอ้ได้ยินเสียงวือวือแล้วพี่น้องนี่มันมาจากนี่นะครับ มาจากตัวนี้นะครับเนี่ยเพิ่นเจาะน้ำบาดาลนะครับ เจาะน้ำบาดาลแล้วใส่ปั๊มนะครับปั๊มแบบจุ่ม นะครับพี่น้องหรือ submerse นะครับเนี่ย submerse เนี่ยต่อมาจากไสบ่เนี่ยใส่จากแบตเตอรี่บ่ให้จากหยัง พุ่นสายไฟอย่าพุ่นเอาไปตามไปพี่น้อง พลังงานไฟฟ้าเพิ่นได้มาจากไส ตามมาครับพี่น้องนี่สายไฟ มา อ๋อเพิ่นลงแผงโซลาร์เซลล์ โทษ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  บ่ธรรมดาตัวนี้ สวนลุงป้อลงแผงโซลาร์เซลล์เพิ่นใส่สองแผงพี่น้องเบิ่งน้ำพุ่น นะครับขนาดสองแผงเนี่ยนะครับ ท่อขนาด1 นิ้วนะครับ สองแผงนะครับนี่ เป็นแผงแบบโมโนบ่ สองแผงต่อแบบไรนี่ ต่ออนุกรมกันนะครับพี่น้อง ผ่านคัดเอาพร้อมเนาะนี่เนาะนะครับผ่านคัดเอาเนี่ยเขาเปิดคัดเอาก็เท่ากับเขาเชื่อมไฟนะครับเพิ่นต่ออนุกรมกันพี่น้องนะครับเนี่ย เอาแผงขนาดเท่าไรเลยใช่ละ ขนาดจักวัดพี่น้องเอาเบิ่งเนาะ เจอแล้วพี่น้องนะครับเจอแล้ว เป็นแผงขนาด340 วัตต์นะครับพี่น้อง340 วัตต์ เท่าไรนี่38 โวลต์9 แอมป์ 8.9 แอมป์นะครับ สองแผงนะครับพี่น้อง อ่ะก็สามารถใส่กับปั๊มได้เลยนะครับ ปั๊มนาสองแผงนะครับ แผงละ340วัตต์ก็น่าจะเป็น680วัตต์นะครับพี่น้อง ปั๊มก็น่าจะประมาณ500วัตต์เนาะนะครับ500วัตต์นะครับ เพราะว่าปั๊มเอาขึ้นมาครับบ่เห็น ปั๊มจุ่มแรมน้ำแล้วนะครับ นี่นะครับพี่น้องเพิ่นติดโซลาร์เซลล์ หันหน้าเขารับแดดเลย แต่ว่าเป็นแผงที่ตายกลับตายกลับจะได้ที่มันปิ้นหาแดดบ่ได้นะครับ ช่วงเช้าเนี่ยอาจจะได้แดดอยู่นี่เพราะว่าหันหน้าไปตะเวนออก พอตกบ่ายมาจะค่ายังบ่เนี่ยค่าสวนยาง สรุปแล้วก็ <laughs> สูบได้แต่ช่วงเช้าไปหาเที่ยงนะครับน้ำนะครับ ตกบ่ายมากกับแผงมันหันหลังใส่แดดแล้วก็ กำลังไฟอาจจะบ่ถึงนะครับอ่ะ ให้พี่น้องเขาเบิ่งระบบน้ำเพิ่นสูบเขาใส่ร่องนี่พี่น้องนี่ นะครับสูบเขาใส่ร่อง ก็ได้การเลยเนาะนะครับเอาย่างเบิ่งจังหน่อยพี่น้องโอ้ระบบน้ำของ สวนลุงป้อเพิ่นพัฒนานะครับ เจ้าตัวก็บ่อยู่สละสิได้สอบถามว่าเบิดจักบาทนะครับเทิงแป๊บเทิงไอ้ ปั๊มเทิงแผงนะครับเบิดจักหมื่น นะครับคนใจสะทุ่งก็จะได้อยู่น้ำจ่อไว้แล้ว แต่บ่มีปั๊มบ่มีแผงนะครับพี่น้องถ้ามีก็ คงจะเดียวกันเนาะ นะครับมันบ่ไหลทวนๆอันส่วนท่อใหญ่ๆนั่นนะครับ เพิ่นเอามาจากแท่งนะเด้อ แท่งนั่นนะครับ เพิ่นปั๊มน้ำขึ้นใส่ไว้ให้เต็มเลยจะปล่อยตามท่อใหญ่นะครับนี่ ไปพูนเนาะนะครับ แต่ตัวนี้สูบใส่นี่ซะก่อนนะครับ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ถือวิสาสะเปิดเลย นะครับพี่น้องเนี่ยเปิดโซ่ซื้อดอกเดี๋ยวก็สิได้ปิดเพราะว่าเพิ่นบ่จำเป็นแล้วนะครับ เพิ่นสูบใส่นี่ก็มือละหน่อยก็พอนะครับ สังเกตว่าน้ำแห้งนี่พี่น้องนะครับน้ำแห้งสูบอยู่เบิดมือถ้าได้แดดเนาะ พุ่นแผงโซลาร์เซลล์เพิ่นนะครับ อ่ะมื้อนี้มารีวิวแผงโซลาร์เซลล์สวนลุงป้อให้พี่ให้น้องเบิ่งคือ พืชผักแล้วก็เมื่อน้ำพร้อมมันก็งามซะตัวบัดนี้ นะครับพี่น้องเบิ่งบักพริกแล้ว เมื่อน้ำพร้อมน้ำพร้อมปุ๋ยพร้อมดินพร้อม มันก็งามซะตัวบัดนี้ นะครับพุ่นนะคักบ่ของเรา คักเด้เกษตรท่องเที่ยวพร้อมเกษตรกินพร้อม <laughs> มาเบิ่งบักพริกแล้วบัดนี้ เมื่อได้น้ำได้ปุ๋ย ก็สุดยอดแล้วเนาะบัดนี้เนาะเบิ่งบักพริกแล้วกำลังเป็นอันต้นกล้าพริกเอามาจากยายแก้วแฟมิลี่นี่พี่น้องนะครับ พูดอะโอ้ยหมากพริกเราไหมจิ้มจิ้มกันอยู่บัดนี้ เมื่อน้ำสะดวกยังสะดวก การดูแลมันก็งามซะตัวบัดนี้เมื่อหมากพริกแล้วพี่น้องจิ้มจิ้มกันอยู่พุ่น ปานนอนเนาะหัวซ่องซักลากปานนอนในปลาแดก <laughs> เจ้าตัวนี้ก็คือกันโอ้ยดกดีขนาด อ่ะระบบน้ำในสวนของเราได้การแน่นอนเนาะพุ่น ไหลทวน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 เติมลงไปในคลองนี่ นะครับเติมลงไปในคลองนี่นะครับ สิปล่อยปลานะมาแต่เบิ่งเอาเบิ่งมาพริกเพิ่น มู่ขาท่าเขาท่า หมากพริกของเรา น้ำก็ไหลไปเรื่อยๆ สุดยอด สุดยอดสวน น่าจะเป็นสวนตัวอย่างเลยพี่น้องนะครับ เกี่ยวกับการจัดการระบบน้ำในสวนนะครับ โซลาร์เซลล์ของเรา พี่น้อง ท่อขนาดครึ่งนิ้ว เอ้ย 3 ส่วน 4 นิ้ววะเนี่ย บ่ถึงนิ้วนะครับ ไหลได้การเลยนะครับ ไหลอยู่เบิดมื้อ ถ้ามีแดดเนาะนะครับ โอ้ย มึงบักพริกเล่าไป หัวส่วงซากลาก อ่ะ น้ำดี น้ำไหล ไฟสว่างเพิ่นว่านะครับ เพิ่นน่ะ เบิ่งบักพริกดู คัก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  อ่ะ ไปปิดโซลาร์เซลล์เราดูบัดนี้นะครับ เปิดโซ่พอเป็นพิธีเนาะ จริงๆแล้วก็บ่นั่นน่ะ พอ พู้น ตอนแลงพู้น แล้วจังสิมาเปิดน้ำจากถังหดสวนเลยอีกเทื่อหนึ่ง ตอนเช้าเราอาจจะปั๊มขึ้นใส่ถังเต็มแล้วนะครับ อันนี้ก็หมากทุเรียน หมากหยัง น้ำมีหยังมีแล้วก็สนุกปลูกแค่ตัวบัดนี้ สวนพ่อใหญ่ป้อโคกหนองนา ออกตายโตเลย <laughs> ตกบ่ายมากก็คงจะแดดบังต้นไม้แล้วก็คงจะเลี้ยวไปนะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะพี่น้องเนาะ อ่ะ ลองปิดมันดูพี่น้อง น้ำไหลวะ เนี่ย คือปิดนี่ เมื่อปิดปั๊บนะครับ ปั๊มก็เซาทำงาน น้ำก็เซาไหล เงียบ บาดยามเฮาอยากใส่น้ำ เฮาก็มาเปิด มันก็ไหลเอง คือต่อแบบ ต่อไว้แล้ว เพียงแต่เปิดสวิตช์ สับสวิตช์ขึ้นสวิตช์ลงเท่านั้นนะครับพี่น้องนะครับ ฮะ สวนโคกหนองนาลุงป้อเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งระบบน้ำนะครับ ฮะ เพิ่นป่ากล้วยเพิ่น อันนี้เป็นกระท่อมหม่องพักหม่องเซานะครับ เอา คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ ยังพ้อกันใหม่เด้อ สำหรับราคานะครับ หลังจากสอบถามราคาเรียบร้อยแล้ว ขวัญใจชาวทุ่งจะเอาลงไว้ใต้คลิปให้เบิ่งเนาะนะครับ ใต้คำบรรยายว่าราคาเท่าใด ลงทุนเท่าใดนะครับ เผื่อหลายท่านอยากจะเฮ็ดนำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็แน่ๆ อยู่แล้วละ ของขึ้นราคาแพงนะครับพี่น้องนะครับ บ่ว่าจะเป็นแผงขนาด 340 วัตต์ มันแผงละเท่าใด ปั๊มนะครับ จักวัตต์จักแฮงเท่าใดนะครับ เดี๋ยวจะสอบถามเพิ่นเบิ่งเนาะนะครับ เอา คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ